วันนี้พี่ติ๊กมีไก่ไหว้ไก่ไหว้เหลือพี่ติ๊กก็จะมาแปรสภาพ มาแกะเนื้อกัน เอาเฉพาะเนื้อ มีตัวบางอย่างลุ้นอยู่เนี่ย <laughs> ฉีกให้เป็นเส้นๆพี่ติ๊กไม่ได้ใส่ถุงไม้ถุงมือแล้วพี่ติ๊กทำกินเอง แล้วก็มาซอยตะไคร้หอมแดง พริกพริกแดงจินดา พริกขี้นกบ้านพี่ติ๊กหมดแล้ว แห้งแล้ง ไม่มีเม็ดเลย ต้องซื้อพริกกินแล้ว ใบมะกรูด ใบมะกรูดพี่ติ๊กฉีกแกนกลางออกเอามาเรียง เอามาหั่นฝอย เสร็จแล้วก็พักไว้ ครอบไว้หน่อย เดี๋ยวแห้ง นี่ก็จะปรุงน้ำยำกัน ใส่น้ำปลา ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้น น้ำตาลปี๊บ กินเอง ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะเนาะ ผงนัว ผงนัว มะนาว มะนาวหล่นมันก็ลูกจะเหลืองๆหน่อย เสร็จแล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วพี่ติ๊กก็จะเอาไก่มาใส่ ไก่พี่ติ๊กเอาไปรวน รวนให้เขาร้อนๆสักหน่อย <laughs> แล้วก็มาคลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรที่ซอยเอาไว้ จัดไปเลย ชอบมากชอบน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน น่าจะเป็นกับแกล้มเนาะ มาชิมสักหน่อย โอเค มาใส่จาน เสร็จแล้วจ้า พี่ติ๊กก็มาต้มไข่ใส่หน่อย กินกับไข่ต้ม มาจ้า มากินด้วยกันจ้า